สวัสดีค่ะ พี่ตุ้มคนนาสารนะคะ วันนี้พี่ตุ้มจะมาทำคลิปการเป่าขลุ่ยพื้นฐานนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่อง ตุ้มคนนาสารด้วยนะคะ การเป่าขลุ่ยขั้นพื้นฐานก็ไม่ยากนะคะ ให้เพื่อนๆมาศึกษาเรื่องโน้ตก่อนนะคะ โน้ตการเป่าขลุ่ยก็มี โน้ตโด เร มี ฟา ซอน ลา ที โน้ตโดก็ จะกดแบบนี้นะคะ มันจะมีรูล้างด้วยนะคะเนี่ยรูล้างต้องกด รูล้างด้วยแล้วก็กดตุกนิ้ว ด้านบนเนี้ยค่ะ รูล้างนี้ไม่ใช้นะคะ เว้นไว้แบบนี้ไว้ธรรมดานะคะ เนี่ย ปุ่ม กดเนี่ยค่ะ กดตุกรูกดปิดเม็ดตุกรูเลยโด โด เร ยกนิ้วก้อยด้านซ้ายขึ้นนะคะ มียกนิ้วนางด้านซ้ายขึ้นนะคะ มี แล้วก็ฟา ยกนิ้วกลางด้านซ้ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ซอนซอนก็ยก นิ้วชี้ด้านซ้ายขึ้น แล้วก็ลาลานี่ยก นิ้วนางด้านขวาขึ้นนะคะ แล้วก็ โน้ตทีก็ยกนิ้ว กลางด้านขวาขึ้นมาคืนนี้โน้ตที แล้วก็เริ่มไล่โน้ตนะคะโดเรมี นี่ก็ โด เร มี ฟา ซอน ลา แล้วก็ที ถ้ามีโน้ตโดสูงหรือว่าโน้ตเรสูง ก็ให้เป่า โน้ตโดแต่ว่าใช้ลมที่เยอะกว่าเดิมนะคะสมมติว่าโด โดสูงโด ใช้ลมเยอะกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็เรสูงก็ เป่า ใช้แรงเป่าเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ต่อไปก็มาเรียนรู้เพลงที่ว่า ไม่ยากนะคะขั้นตอนแรกการฝึกเป่าขลุ่ย ต้องเอา เป่าเพลงที่ว่า ง่ายๆก่อนนะคะ เริ่มต้นโดยเพลงที่ไม่ยาก ต้องรู้จักตัวโน้ตก่อน โดเรมีฟาซอนลาทีโดเรที่ว่าพี่ตุ้มสอนไปแล้วนะคะ ต่อไปต่อไปก็มาเป่าเพลง ช้าง ช้างช้างช้าง ก็ให้เริ่มต้นมันมีโน้ต จะเป็นเพลงที่ว่าไม่ยากการฝึกการใช้นิ้ว โน้ตเพลงช้างก็ เอาไอ้บรรทัดเร ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเราจะต้องท่องโน้ตให้เป็นเป็นเพลงไว้นะคะ โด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 ลาซอนลาโดฟา ก็เริ่มด้วย บรรทัดแรกก่อนนะคะ โด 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 โดลาซอนลาโดฟา ซ้ำอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ ก็คือคือเนื้อเพลงช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบานี่บรรทัดต่อไปนะคะ ช้างมันตัวโตไม่เบา ก็ตัวโน้ตก็คือ โดลาซอนลาฟาซอน ช้างมันตัวโตไม่เบา โดลาซอนลาฟาซอน จมูกยาวยาวเรียกว่าห่วง ตัวโน้ตก็คือ ฟารีฟาฟาฟารีฟา เริ่มเอาเลยนะคะ จมูกยาวๆเรียกว่าห่วง ครับเริ่มเอานะคะ ฟารีฟาฟาฟารีฟา มีเขี้ยวใต้ห่วงเรียกหมา มีหูมีตา หางยาว มีหูมีตาหางยาว โดเรโดลาซอนฟา โน้ต พื้นต้านเพลงช้างนะคะ ตัวโน้ตก็มี โดโดโด โดลาซอนลาโดฟา โดโดโด โดลาซอนลาโดฟา โดลาซอนลาฟาซอน ฟารีฟาฟาฟารีฟาฟารีฟาฟาฟารีฟาโดเรโดลาซอนฟา ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง ตุ้มคุณนาซ่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ